สวัสดีครับมาดูตะกร้ออีกแล้วครับคู่นี้ ระหว่างฝั่งนี้เราจะเป็น เทิดปากน้ำครับ จับคู่กับพี่ปะเกียวนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นต้นพม่ากับป่าชาติสวนผักครับ คู่นี้ระหว่างป่าชาติข้ามแรก หัวเปกับ พี่ปะเกียวครับ โอ้หยอดครับยังไงครับ หยอดได้ครับโอ้ยต้นครับ สนุกครับคู่นี้ครับ แต้ม1-1แล้วครับ ล้นครับ โอ้ฟาว อะไรครับปากเกียวครับฟาวครับผม โอ้อะไรครับเนี่ย กรรมการไม่เห็นแล้วนะครับ ขานอกเห็นครับบอกว่าฟาวครับ แต้ม1-1ครับต้นเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปซ้ายครับ โอ้เทิดยกซ้ายด้วยครับ โอ้โหตีดีมากครับปากเกียว ปากเกียวมือปืนรับจ้างนะครับ ไปไหนครับ เอาโห ป่าชาติครับสวนผักครับ ฝั่งนี้พี่เทิดยืนรับคนเดียวครับผม1-1ครับ ซ้ายครับ ไปไหนครับเอาครับไปไหนครับโอ้โห แกยกไปไหนก็ไม่รู้ครับพี่เทิดครับ2-1ครับต้นนำครับ ซ้ายแล้วครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหฟาวอีกครับ โอ้โหได้ลูกฟาวครับผม
เบียร์ใครวะ เบียร์
ไอ้แบงค์เตะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
7-2ครับ เฮ้ย 1-2
จะเตะไหมดิ
ยังไงครับยังไงครับโอ้โหตีครับทิศทางครับตีเหลี่ยมครับ ตีเหลี่ยมครับ สวัสดีครับ ใครไลน์นี้ก็ฝากแชร์หน่อยนะครับของพี่ไก่แจ้ครับผม เอาแล้วครับ FC บอกว่าตัวเดียวแล้วครับ
ตัวเดียวเดียว
ตัวเดียวอันเดียวครับผม โอ้โหครับ ตัวเดียวอันเดียวครับแต้ม 2-2ครับตอนนี้ เสียงโทรศัพท์ป่ะพี่
แท็กซี่บวกเยอะกำลังจะเข้าสนามตะกร้อคู่เอกป๋าเตี้ยพระรามสาม มาครับสวัสดีป๋าเตี้ยนะครับ
ครับ
สุภชัยสัญจร จอปุณครับ
โอ้ปากเกียวครับตีออกครับลูกนี้ครับ ปากเกียวครับ โดนเขาครับ โอ้โหลูกนี้ครับตีเข้าซ้ายครับต้น เกี่ยวไม่ขึ้นครับ ไปครับ เอาครับโอ้ป่าชาติครับตีลูกนี้อาศัยประสบการณ์ครับ
เขาบอกว่าตะกร้อคู่เอกป๋าเตี้ยพระรามสามบอกว่าแท็กซี่บวกเยอะกำลัง
ซ้ายแล้วครับ
มาแล้ว
ปากเกียวครับยังไงครับ
ซี่สามเอา
ออกครับ
ไม่ออกครับแต่ว่าพี่ชาติสวนผักแกไปเล่น
โอ้โห
เดี๋ยวครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ แต้ม 4-2 แล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นพี่เทิดครับ 4-2 ครับ
สองครับต้นพม่า
ไปครับ
ซ้าย ปากน้ำ
ยังไงครับปาเกียว
เดียวหยอด
ปาเกียวโยดครับ เอายังมาครับ
ไอ้หยอดครับเกิดมาครับ สองเดี๋ยวครับลูกว่าครับโอ้
โอ้ต้นครับซ้ายครับ
แท็กซี่บวก
นี่ครับ เทิดครับ ดูแกเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ 2-4 เสิร์ฟยอดครับเอาครับเปิดง่ายๆครับ ป่าชาติครับ สวัสดีครับโหยังอยู่อีก โอ้แล้วก็ออกครับ โอ้โหครับป่าชาติตีออกครับลูกนี้ แล้วก็แกตีไปหน้าเดียวครับป่าชาติครับ3-4ครับ โอ้ยเปิดครับ เอาแล้วครับ ยังไงครับแก้ตัวครับ โอ้ครับ ป่าชาติครับตีไปเหมือนกลัวครับ เอาครับตีไปเหมือนกลัวครับป่าชาติครับ <laughs> 4-4แล้วครับตอนนี้ โอ้โหลูกนี้ครับ พ่อก็ยกดีนะครับ ป่าชาติตีไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ครับ เปิดครับ ยังไงครับ ยังอยู่อีก ปากเกียวยังไงครับ โอ้ปากเกียวตีครับ ปากเกียวเริ่มมั่นใจแล้วครับตอนนี้ ครับป่าชาติบอกครับโยงหลังครับโยงหลังครับ ได้ครับยังอยู่ครับ โอ้ปากเกียวครับ ปากเกียวตีครับ โอ้โห ต้นเสิร์ฟไปไหนครับ ต้นเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับโอ้ยล้นแล้วครับ ยังอยู่อีกครับ เอาไงครับ โอ้ปากเกียวครับ ตีเหนือก็พี่ป่าชาติสวนผักนี่ครับ7-4แล้วครับ ไปไงครับหยอด โอ้ยต้นแตกครับ8-4แล้วครับตอนนี้ หยอดอีกแล้วครับ เอาครับโอ้ยตีครับ
เอาครับเกี่ยวตะกร้อป้าโดนหลอกครับต้นพม่ายกมาเกี่ยวถึงมาตีเอาล้นครับเอามาเกี่ยว
โอ้ป่าชาติตีครับ ป่าชาติตีตะก้อยังไงครับเนี่ยโอ้โหตีตะก้อ
แค่ไป300แค่ไป300
9-4ครับเทิดเสิร์ฟไปไหนครับ ไปครับ โอ้โหตะก้อง่ายๆครับแกตีไม่โดนครับป่าชาติครับ
10-4แต้ม
แกกลัวพี่เทิดป่ะครับ
นะครับจริงจังวันไหนพาลูกชายมาเดี๋ยว
0-4เลยครับตอนนี้โอ้ขาดเลยครับต้นเกมสูสีครับ เอาไงครับ ปาเกียวครับ
โอ้ดูนี่โดนเขา
ยังไงครับ โอ้ล้นนี่แล้วครับ
บัดป้าตีไว้ครับ
โอ้โหยังอยู่อีก เอาครับโอ้เอาเฮ้ยยังอยู่อีก ปาเกียวครับเหนียว เอาครับ โอ้โห
เธอไม่เตะเข้ามาดิ เธอไม่เตะจีบไปดิ
4-0ครับ ตัดไปซ้ายโอ้ซ้ายแน่นมากครับพี่เทิดครับ
เธอไม่เตะ
โอ้โห
แก้เสือ
เทิดไปเนี่ยครับ
แก้วันเดียวก็ร้องไห้
แล้วก็พื้นแน่นครับ 0-4ครับ ยังอยู่ครับต้นครับ โอ้โหเนี่ยครับแกต้องกระโดดอย่างนี้ครับถึงจะ ตีได้สู้ครับ ถ้าแกไม่กระโดดนะครับตีไม่ได้สู้ครับ พี่เทิดเหนียวมากครับผม โอ้ต้นเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ครับตามหลังอยู่4-0
ยังไงครับต้นครับ 0-4แล้วครับ อาชาติเปิดไปไหนครับ
ขาดลอย
เอาครับติดเกี่ยวอีกแล้วครับ
เพื่อนวันนี้ทำ
ปาเกียวโอ้โหปาเกียวครับ
หลายพันแล้ว
เขาเรียกว่ามือปืนรับจ้างครับพี่ปาเกียวครับผม
600เป็นละพันแล้วครับทำตั้งแต่เช้าแล้วคู่นี้ แพ้ใครนะครับเพราะว่าเชิดก็ถือว่ายกดี แค่บอกมาเที่ยวบอกมาเที่ยวแพ้ไป500บอกแพ้ไป500เดี๋ยวแพ้ไป500ให้จริง
โอ้โหเกียวบอกไร้สาระครับเอาแล้วครับ โอ้ 1-4ครับลูกเดียวเกม มาดูครับลูกนี้ครับป่าชาติครับตีไปไหนครับแกจะสู้หรือเปล่า เอาครับยังสู้ครับ ยังสู้อยู่ครับ 4-1ครับ
ต่อโอ้โหโกดีนะครับแต่ไม่ผ่านเทิดครับ
ไปครับ โอ้โห
ไอ้ครับลูกที่สองครับพุ่มโคราชครับ
โอ้โห ปาเกียวมือปืนรับจ้างโคกดีมากครับลูกอย่างนี้ครับ มาดู set point ครั้งที่2ครับเกมบ้างครับ ตัดไปลูกนี้
ซิโร่ กับเสือกล้าเตะไม่คุ้มไหมครับ
เอาครับ
มาเดี๋ยวจีบให้
ยังได้ครับเตะไปครับ โอ้ฟาว
ไม่เอานะเธอไม่เตะนะ แลกเสือแลกข้ามนะ
ตักแรงครับ
แก้เธอได้ไหม ไม่ฟังซิโร่อ่านมา
นี่เสิร์ฟสองนะนี่เสิร์ฟสองนะ
ไม่ซิโร่เสิร์ฟปาเกียวเสิร์ฟ
เอาครับ
ซิโร่เสิร์ฟ
สอง ซิโร่ซิโร่เสิร์ฟอะไรนี่เสิร์ฟสอง
เอาแล้วครับ
อันนี้ก็เธอเราเสิร์ฟหมดเลยเอา
ต้องบีบแล้ว อ้าว
มาดิ
ไอ้แบงค์ยืนได้เอาซูโร่ข้ามไป
นี่แบงค์ยกให้ผมตีไก่แย่เลยมาดิแบงค์ยกไม่เป็นด้วยไม่เปลี่ยนก็นานแล้วเนี่ย
ยังไงครับป๋าเกียวครับ โอ้ป่าชาติตีตะกร้อครับ ต้นสู้อยู่นะครับป่าชาติดูดิแกตีตะกร้อครับไม่มีทางเลยครับ ตีอย่างเงี้ยครับดูครับป๋าเกียวตีโอ้ game over ครับ พี่เทิดปากน้ำกับพี่ป๋าเกียวมือปืนรับจ้างชนะไปครับผม โอเคเดี๋ยวถ่ายคู่ต่อไปครับผมขอปิดคลิปก่อนครับขอบคุณมากนะครับ